สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอา เรื่องพระอภัยมณีเล่มนี้มาเล่าทุกคนฟังค่ะ ซึ่งตอนในวันนี้นะคะเห็นชื่อคลิปแล้วหลายคนก็สนใจค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับใครที่ติดตามมาทุกอาทิตย์บอกเลยว่าอาทิตย์นี้เราจะไปเร็วนิดนึงค่ะ เรื่องราวจะอัดแน่นมากๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เตรียมตัวกันให้ดีค่ะ สูดหายใจเข้าให้ลึก สูดหายใจออกให้สุด ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ ปัญหาคาราคาซังของเมืองผลึกก็คือ พระอภัยมณีเนี่ยขึ้นครองเมืองผลึกเรียบร้อย แต่ว่านางสุวรรณมาลีหนีไปบวชใช่ไหมคะไม่ยอมมาแต่งงานด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ นางวาลีสนมคนใหม่ก็เลยอาสาเข้ามาช่วยเหลือนะคะ โดยบอกพระอภัยมณีว่าเอาอย่างนี้หม่อมฉันอาสาเองเพคะ รับรองว่ามาแต่งแน่นอนใน 7 วันค่ะ ให้พระอภัยมณีเนี่ยนะคะ จัดงานแต่งงานเลยแล้วไม่ต้องบอกอะไรแล้วประกาศเชิญทุกคนมางานเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการจัดงานแต่งงานของพระอภัยมณีก็จะต้องยิ่งใหญ่อลังการค่ะ และแล้วเรื่องมันก็ไปถึงหูคนสำคัญคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนางมนทาแม่ของนางสุวรรณมาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เกิดอาการงงว่า เอ๊ะ พระอภัยมณีจะจัดงานแต่งงาน แต่ลูกสาวฉันยังบวชอยู่เลย แล้วใครจะขึ้นเป็นพระมเหสีของพระอภัยมณีล่ะ ดังนั้นนะคะ นางมนทาก็เลยรีบแจ้นไปหาลูกสาวตัวเองค่ะ แล้วก็ไปต่อว่าลูกสาวใหญ่โตเลยนะคะ บอกว่าเนี่ยมัวแต่เล่นตัวมัวแต่บวชอยู่นั่นแหละ พระอภัยมณีน่าจะตัดใจแล้วก็เชิญนางวาลีขึ้นเป็นมเหสีแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะนางสุวรรณมาลีก็เลยจำเป็นจะต้องสึกนะคะ แล้วก็เข้าเมืองมาทัน 7 วันพอดิบพอดีค่ะทำให้พระอภัยมณีได้แต่งงานกับนางสุวรรณมาลีในที่สุดนะคะ และแล้วทั้งคู่นะคะ ก็ครองเมืองผลึกต่อมาด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ หลังจากขึ้นครองราชย์แล้วพระอภัยมณีไม่ได้ทิ้งการเมืองการปกครองค่ะ แต่รู้อยู่แล้วว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมีศึกสงครามเมืองลังกาแน่นอน แต่ว่าจะเร็วหรือจะช้านี่ก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นพระอภัยมณีค่ะ ก็เลยให้พวกลูกศิษย์ตัวเองที่ตามมาจากเกาะแก้วพิสดารนะคะ แล้วก็เป็นแบบนานาชาติอยู่แล้วนึกออกปะก็ให้เงินทงเงินทุนไปตั้งตัวกันนะคะ แล้วก็ให้เรือค่ะ บอกว่าอยากไปอยู่เมืองไหนก็ไปนะคะ ดังนั้นแต่ละคนก็ไปอยู่เมืองนั้นเมืองนี้เต็มไปหมด แล้วก็คอยเป็นสายสืบส่งข่าวมาให้พระอภัยมณีเรื่อยๆค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องตัดภาพจากพระอภัยมณีข้ามกลับไปที่เกาะแก้วพิสดารก่อนนะคะ ที่เกาะแก้วพิสดารนะคะ นางเงือกรู้ตัวว่าตั้งท้องตั้งแต่พระอภัยมณีกำลังจะจากไปใช่ไหมคะ ตอนนี้นางท้องแก่เต็มที่ค่ะ และแล้วนางก็คลอดลูกออกมานะคะ ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวอย่างสุดยอด และพระฤาษีก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากสวดมนต์ให้ใช่ไหมแต่ว่านางก็สบายนิดนึงอ่ะมีเทวดาอะไรนางฟ้าลงมาช่วยเหลือมากมายค่ะ แต่เมื่อคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ ปัญหาก็เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าลูกของนางเนี่ยหน้าตาเป็นมนุษย์นะคะ ไม่มีหางค่ะ นางจะเอาลูกลงไปเลี้ยงในน้ำก็ใช่ที่ ดังนั้นสุดท้ายนางก็เลยจำเป็นจะต้องมอบลูกของตัวเองเนี่ยให้พระฤาษีเอาไปเลี้ยงดูนะคะ ซึ่งพระฤาษีก็ตั้งชื่อให้ว่าสุดสาครค่ะ แล้วก็เลี้ยงดูไปแบบงูปลาปลาคือตัวเองก็ไม่เคยได้เลี้ยงเด็กอะไรนึกออกปะแต่พระฤาษีก็ใช้วิธีแบบเอาบุญเข้าช่วยอ่ะก็เดินเข้ากุฏิไปแล้วก็อธิษฐานว่า ด้วยอำนาจบุญของเด็กคนนี้ถ้าอาตมาจะเลี้ยงให้เด็กคนนี้ได้ดีก็ขอให้มีของเด็กโผล่ขึ้นมาแล้วกันคือก็ไม่ได้เตรียมไว้ล่วงหน้าไม่เหมือนคนเราสมัยนี้ใช่ปะที่จะต้องมาแบบอุ๊ยซื้อของเด็กซื้อเปลเตรียมไว้ซื้อผ้าองค์ผ้าอ้อมอะไรคือพอพระฤาษีอธิษฐานแบบเนี้ยของเลี้ยงเด็กนะคะก็งอกขึ้นมาเต็มกุฏิไปหมดเลยค่ะสุดท้ายพระเจ้าตาหรือว่าพระฤาษีนะคะก็เลยเลี้ยงสุดสาครมาเรื่อยๆค่ะซึ่งต้องบอกว่าสุดสาครนี่มีความพิเศษนะคะเนื่องจากว่าเป็นลูกของนางเงือกและนางเงือกเนี่ยก็เป็นพวกที่แบบมีอำนาจเหนือธรรมชาติเหมือนกันน่ะดังนั้นนะคะตอนที่คลอดออกมาสุดสาครเนี่ยเหมือนเด็กอายุ10 เดือนแล้วค่ะและแล้วนะคะเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะพระฤาษีก็เลี้ยงสุดสาครมาเรื่อยๆค่ะ3 ปีผ่านไปนะคะบอกเลยว่าสุดสาครโตเร็วมากค่ะหน้าตาท่าทางความสามารถเหมือนเด็ก10 ขวบเรียบร้อยนะคะเผอิญว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะในขณะที่พระฤาษีกำลังแบบนั่งสวดมนต์อยู่สุดสาครออกไปเล่นนอกกุฏินะคะแล้วก็ไปเจอสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งค่ะนั่นก็คือม้านิลมังกรนั่นเองนะคะเป็นลูกครึ่งระหว่างม้ากับมังกรค่ะซึ่งพอ2สปีชีส์ผสมกันปุ๊บมันก็เกิดเป็นสัตว์วิเศษที่แบบ มีพลังอำนาจมากๆนะคะสุดสาครเจอปุ๊บก็กลับมาถามพระเจ้าตาค่ะพระเจ้าตาก็เลยสอนสุดสาครค่ะว่าใช้มนต์บทนี้นะใช้นู่นใช้นี่นะคะสุดท้ายนะคะสุดสาครก็เลยสามารถไปจับม้านิลมังกรมาได้ค่ะซึ่งต้องบอกว่าความวิเศษของม้านิลมังกรคือมันวิ่งบนคลื่นได้ค่ะทุกคนแล้วมันก็เดินทางได้ไกลมากๆนะคะดังนั้นเมื่อสุดสาครจับมาได้พระเจ้าตาก็เลยอยู่ดีๆ out of nowhere ไม่ปรึกษาแม่เขาสักคำนะคะก็ไปเล่าให้สุดสาครฟังค่ะบอกว่าไหนๆเจ้าก็โตแล้วจับม้านิลมังกรมาได้เดี๋ยวตาจะเล่าเรื่องพ่อของเจ้าให้ฟังนะว่าจริงๆแล้วพ่อของเจ้าเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแต่ว่าเป็นเจ้าชายมาจากกรุงรัตนานะตอนนี้กลับไปกับสุวรรณมาลีแห่งเมืองผลึกป่านี้อาจจะอยู่เมืองผลึกแล้วก็ได้อะไรนะคะก็เล่าให้ฟังค่ะพอเล่าแบบนั้นไปสุดสาครแบบโอ้ทำไมหลานถึงไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพ่อของหลานเป็นใครหลานรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเลยที่หลานจะไม่เคยเจอพ่อทั้งที่เกิดมาหลานจะทิ้งพ่อไปไม่ได้หลานต้องตามไปหาพ่อคือไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองกำลังจะทิ้งแม่นึกออกปะแต่สุดท้ายนะคะพอสุดสาครพูดแบบนี้พระฤาษีก็เลยโอเคค่ะแล้วก็สอนวิชาความรู้ต่างๆให้สุดสาครพร้อมกับจับสุดสาครเนี่ยนะคะบวชเป็นฤาษีน้อยตัวกระจ้อยค่ะแล้วก็ให้ไม้เท้าวิเศษมาด้วยอันนึงนะคะจากนั้นก็บอกว่าให้ไปลาแม่ค่ะสุดสาครก็ไปลาแม่เรียบร้อยแม่ก็มีความแบบอ๋อลูกจะไปแล้วหรอลูกยังกินนมจากเต้าอยู่เลยลูกจะออกเดินทางแล้วได้ยังไงคือเด็ก3 ขวบจะไปเดินทางคนเดียวได้ยังไงนะคะแต่สุดท้ายสุดสาครก็ตัดสินใจเดินทางออกไปตามหาพ่อตามที่พระเจ้าตาชี้ทางให้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลังจากที่เดินทางออกไปสุดสาครก็จะต้องผจญภัยกับอะไรต่างๆมากมายเพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่เกิดมาสุดสาครไม่เคยเจอใครเลยนะคะนอกจากพระเจ้าตาแล้วก็แม่ซึ่งแน่นอนว่าเป็น environment ที่แบบปลอดภัยสุดขีดอะนึกออกปะดังนั้นนะคะสุดสาครเดินทางไปกลางทางเจอปัญหาแรกแล้วค่ะอยู่ดีๆก็เจอเมืองอยู่กลางทะเลนะคะสุดสาครก็แบบอุ๊ยเจอเมืองแล้วไม่เคยเจอเมืองมาก่อนเลยขอเข้าไปสำรวจเมืองหน่อยเข้าไปถึงก็ปรากฏว่ากลายเป็นเมืองผีดิบนะคะที่มันแบบว่า ทั้งเมืองอ่ะมันจมทะเลไปแล้วทุกคนก็กลายเป็นผีดิบต้องการจะกินเนื้อมนุษย์นะคะก็มารุมสุดสาครสุดสาครแม้ว่าจะเก่งนะคะแต่ก็ต่อสู้อยู่7วัน7คืนออกมาไม่ได้ค่ะสุดท้ายพระเจ้าตาก็ต้องวาร์ปมาช่วยนะคะแล้วก็พาสุดสาครออกมาแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังค่ะบอกว่าโอ้ยนี่มันเมืองผีดิบนี่มันไม่ใช่เมืองมนุษย์นะหลานออกไปต่อไปทางนั้นไปทางนั้นนะคะสุดสาครก็เดินทางต่อค่ะเดินทางต่อไปต่อมาปรากฏว่าคราวนี้ไปเจอเกาะเกาะหนึ่งนะคะเป็นแบบบ้านเรือนคนจริงๆละขึ้นไปถึงก็เอ๊ะทำไมแปลกๆคือตรงที่สุดสาครไปเจอเนี่ยนะคะมันเป็นที่อยู่ของชีเปลือยค่ะทุกคนคือนักบวชที่แบบไม่ใส่เสื้อผ้าว่าอย่างนั้นเถอะแล้วเขาก็สถาปนาตัวเองว่าเขาเป็นผู้พิเศษอย่างนั้นอย่างนี้นะก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่พอสมควรค่ะปรากฏว่าสุดสาครเดินทางไปถึงตอนแรกก็งงๆประมาณว่านี่ใครอะแก้พงแก้ผ้าน่าเกลียดจังเลยรับไม่ได้นะคะแต่พอชีเปลือยบอกว่าตัวเองเป็นนักบวชสุดสาครก็เลื่อมใสทันทีค่ะเพราะว่าเข้าใจว่าจะเหมือนพระเจ้าตาของตัวเองไงดังนั้นก็เลยมีการพูดคุยกันนะคะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกๆของวรรณคดีเลยนะที่สอนเด็กเรื่องนี้ได้ดีมากค่ะเพราะว่าชีเปลือยเนี่ยมีการถามสุดสาครนะคะว่าอ้าวเจ้าหนูเป็นใครมาจากไหนต้องการอะไรอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าตามสไตล์ตัวละครในวรรณคดีค่ะสุดสาครเล่ายับนะคะเล่าหมดเลยค่ะว่าแบบโอ้ยหลานเนี่ยน่าจะเดินทางมาตามหาพ่อมีวิชาความรู้อย่างนั้นอย่างนี้นี่มานินมังกรพระเจ้าตาสอนมาบอกให้ใช้อันนี้ควบคุมนู่นนี่นั่นนะคะเล่าหมดค่ะดังนั้นชีเปลือยเนี่ยนะคะคิดแล้วค่ะบอกว่าวิตัวเองเนี่ยจริงๆไม่ได้มีวิชาความรู้อะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าได้ม้านิลมังกรมาแล้วได้ไม้เท้าของสุดสาครมาเนี่ยนะมันจะอัปเกรดฉันเนี่ยขึ้นมาสุดๆเลยแล้วฉันจะสามารถไปหลอกคนอื่นต่อได้ค่ะอุ๊ยเด็กแค่นี้หลอกง่ายสบายมากนะคะดังนั้นชีเปลือยก็เลยถามสุดสาครกลับค่ะบอกว่าอ้าวแล้วจะเดินทางไปตามหาพ่อต่อรู้ป่าวว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีบ่อน้ำกรดใหญ่มากอยู่จะข้ามไปได้ยังไงมีวิชาความรู้เรื่องนี้ไหมแน่นอนว่าสุดสาครไม่มีวิชาความรู้เรื่องนี้นะคะเพราะว่าไอ้ความรู้นี้มันไม่มีจริงไงนึกออกปะดังนั้นชีเปลือยก็เลยหลอกสุดสาครค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะสอนให้มาเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเขาไปเรียนรู้วิชานี้กันนะคะสุดสาครก็ขึ้นไปบนเขาค่ะแล้วก็โดนชีเปลือยหลอกให้นั่งหลับตาบริกรรมคาถานะคะเสร็จปุ๊บแน่นอนว่าชีเปลือยก็จะต้องถีบสุดสาครตกผามาค่ะทำให้สุดสาครเนี่ยสลบอยู่ใต้ผานะคะส่วนชีเปลือยก็ขโมยไม้เท้าไปแล้วก็เอาไปใช้ควบคุมม้านิลมังกรค่ะด้วยความกลัวนะคะม้านิลมังกรก็เลยจำเป็นจะต้องเชื่อชีเปลือยค่ะแล้วก็ตามใจชีเปลือยนะคะชีเปลือยก็เลยขี่ม้านิลมังกรค่ะเข้าไปที่เมืองที่อยู่ติดกันนะคะชื่อว่าเมืองการะเวกค่ะกษัตริย์เมืองการะเวกเนี่ยนะคะเป็นกษัตริย์หนุ่มชื่อว่าท้าวสุริโยไทยค่ะท้าวสุริโยไทยนี่มีมเหสีสวยมากค่ะและมีลูกสาวอยู่คนนึงอายุประมาณ2ปีกว่าๆค่ะชื่อว่านางเสาวคนนะคะทีนี้ชีเปลือยก็เข้าไปในเมืองค่ะแล้วก็ไปโกหกทุกคนเลยบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะมีผีหามาลงนู่นนี่นั่นอาตมาเป็นผู้วิเศษเดี๋ยวจะประพรมน้ำมนต์ให้จนกระทั่งเรื่องไปถึงท้าวสุริโยไทยค่ะท้าวสุริโยไทยก็เลยให้เชิญเข้าไปอยู่ในวังนะคะเพื่อไปแบบปัดเป่าในวังอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ประเด็นก็คือคืนนั้นน่ะก่อนที่ชีเปลือยจะมาถึงท้าวสุริโยไทยมีการฝันค่ะว่า มีอีแร้งตัวใหญ่น่าเกลียดเหม็นเนี่ยนะมีการคาบดวงแก้วเนี่ยมาให้ที่เมืองนะคะ ซึ่งโหรก็ทำนายไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนแบบแย่ๆลักษณะไม่ดีอัปรีจันไรหนึ่งคนเนี่ยนะพาเอาเด็กผู้ชายคนนึงเนี่ยมาให้แล้วเด็กผู้ชายคนนี้จะเป็นคู่ครองของพระธิดาต่อไปนะคะ แต่ว่าท้าวสุริโยไทยเกิดไม่ได้นึกถึงคำทำนายอันนี้ค่ะ ก็รับชีเปลือยเนี่ยเข้ามาในวังนะคะ ชีเปลือยก็ไปพักผ่อนอยู่ในวังค่ะ ตัดภาพไปที่ม้านินมังกรนะคะ หลังจากที่ชีเปลือยเข้าวังไปก็ขี่ม้าไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่ได้ใช้ไม้เท้าควบคุมอยู่ตลอดเวลา ม้านินมังกรก็รีบวิ่งกลับไปหาสุดสาครค่ะ ซึ่งนอนสลบอยู่นะคะแล้วก็พยายามจะไปเรียกอะไรต่างๆ แต่ว่าสุดสาครเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาได้เองค่ะ และแล้วนะคะในที่สุดพระฤาษีหรือว่าพระเจ้าตาจากเกาะแก้วพิสดารเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องวาร์ปมาช่วยสุดสาครอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นตอนบทอาขยานที่หลายคนคุ้นๆกันนี่แหละค่ะที่แบบว่าบัดเดียวดังหงั่งเหง่งวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นจนบนบรรพตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนอ่ะคุ้นๆกันไหมก็ตอนนี้นี่แหละค่ะหลังจากนั้นนะคะ พระฤาษีก็กลับเกาะแก้วพิสดารไปค่ะ ทิ้งให้สุดสาครเนี่ยอยู่กับม้านินมังกรตะเกียกตะกายนะคะ พยายามจะหานู่นหานี่กินฟื้นกำลังขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สุดสาครก็คิดว่าฉันจะต้องไปเอาไม้เท้าของพระเจ้าตาคืนค่ะ ก็เลยขี่ม้านินมังกรนะคะ เข้าไปในเมืองการเวกค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคนทั้งเมืองเนี่ยเอ็นดูสุดสาครหมดนะคะ นึกสภาพเจอเด็กจิ๋วอะใส่ชุดฤาษีน่ารักจะตายนึกออกปะทุกคนก็แบบอุ๊ยเป็นหลานท่านนักบวชเหรอท่านนักบวชอยู่ตรงนั้นไปไปไปอะไรเงี้ยสุดสาครก็ตามตามตามไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเข้าไปถึงในวังค่ะ ฝั่งชีเปลือยนะคะ เห็นสุดสาครมานึกว่าตายไปแล้วโผล่มาอีกนี่แบบตกใจโอ้โหวิ่งหนีกระจุยกระจายจนตัวเองแบบว่าสลบไปเลยค่ะ สุดสาครก็เลยได้ไม้เท้าคืนมานะคะแล้วก็มีการเอะอะโวยวายอะไรกันค่ะ จนกระทั่งเสียงเนี่ยนะคะ ดังไปถึงท้าวสุริโยไทยค่ะท้าวสุริโยไทยก็เลยลงมาดูนะคะ แล้วก็เห็นโยคีน้อยตัวจิ๋วนะคะ ก็คือสุดสาครนั่นเองก็เลยถามว่าเรื่องราวเป็นยังไงค่ะ สุดสาครก็เลยเล่าให้ฟังนะคะทำให้ท้าวสุริโยไทยเนี่ยโกรธมากว่าแบบ ไอ้นี่มันมาหลอกฉันก็ตั้งใจจะลงโทษประหารละค่ะ แต่ว่าสุดสาครเนี่ยขอไว้บอกว่าอาตมาเป็นนักบวชจะฆ่าผ่านชีวิตอะไรไม่ได้ปล่อยมันไปเถอะ ก็เลยมีการปล่อยชีเปลือยออกไปนะคะ ส่วนท้าวสุริโยไทยค่ะ เห็นสุดสาครเนี่ยน่ารักนะคะ แล้วก็ตรงตามคำทำนายค่ะ ก็เลยบอกว่าขอเอามาเลี้ยงไว้เป็นลูกได้ไหมคือ ถ้าสมมติว่าจะไปตามหาพ่อเนี่ยไปตามหาคนเดียวจะเจอเหรอ นี่ข้าเป็นเจ้าเมืองการเวกนะ มีลูกน้องเยอะแยะ เดี๋ยวให้ลูกน้องไปสืบข่าวให้ดีกว่านะคะ สุดสาครก็เลยยอมอาศัยอยู่ในเมืองการเวกนะคะ ในฐานะลูกบุญธรรมค่ะท้าวสุริโยไทยก็เอาไปเลี้ยงเป็นลูกเลยนะคะ คู่กับนางสาวคนค่ะตัดภาพมาที่เมืองผลึกค่ะ เวลา 5 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ พระอภัยมณีครองเมืองมานานมากแล้วค่ะ สายส่งสายสืบก็ฝังเอาไว้เต็มไปหมดนะคะ และที่สำคัญสถานการณ์เมืองผลึกตอนนี้ สินสมุทรกับศรีสุวรรณไม่ได้อยู่ที่เมืองด้วยนะคะ ตั้งแต่แรกๆแล้วแหละที่พระอภัยมณีขึ้นครองเมืองเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงพ่อแม่ตัวเองค่ะ ก็เลยส่งศรีสุวรรณกับสินสมุทรเนี่ยกลับไปที่เมืองรัตนานะคะ ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ท้าวสุทัศน์แห่งเมืองรัตนาพ่อแม่ของพระอภัยมณีเนี่ยนะคะ happy มากค่ะประมาณว่าอุ๊ยหลานชายหลานสาวมาเยี่ยมก็คือลูกศรีสุวรรณก็ไปด้วยนึกออกปะก็ happy นะคะแต่ว่าก็มีความป่วยไข้แบบเจ็บแก่อะไรอย่างเงี้ยทำให้ศรีสุวรรณกับสินสมุทรเนี่ยไปอยู่เมืองรัตนานานแสนนานเลยค่ะส่วนฝั่งพระอภัยมณีเองเนี่ยนะคะเนื่องจากนางสุวรรณมาลีขี้หึงมากค่ะคือแทบไม่ยอมให้มีสนมคนอื่นขึ้นมาเลยนะดังนั้นนะคะนางสุวรรณมาลีท้องตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะและที่สำคัญท้องลูกแฝดนะคะเป็นผู้หญิง2คนค่ะในเวลา5ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งกรุงลังกาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะแต่ว่าก็มีการเตรียมพร้อมอะไรต่างๆคืออุสเรนเนี่ยกลับไปก็พยายามจะรักษาตัวต่างๆนะคะจนกระทั่งครบ5ปีเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองร่างกายพร้อมแล้วก็เลยจัดการบอกพ่อนะคะบอกว่าจะกลับไปแก้แค้นเมืองผลึกเราจะยกทัพไปที่เมืองผลึกกันค่ะซึ่งทำให้สายของพระอภัยมณีที่แฝงตัวอยู่ที่กรุงลังกาเนี่ยรีบส่งข่าวมาบอกพระอภัยมณีก่อนค่ะดังนั้นพระอภัยมณีนะคะก็เลยมีการพยายามจะเตรียมตัวค่ะเอ๊ะจะทำยังไงดีและแน่นอนว่าคนที่ช่วยพระอภัยมณีในการวางแผนก็คือนางวาลีกับนางสุวรรณมาลีนั่นเองค่ะผู้หญิงสองคนนี้ก็จับมือกันนะคะแล้วก็มีการวางแผนแบบเรียบร้อยเลยนางวาลีก็บอกว่าเดี๋ยวให้พระอภัยมณีออกไปเป็นกองหน้านะแกล้งล่อแล้วก็แกล้งแพ้ให้ถลำลึกไปตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวกองหน้ากรุงลังกาจะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะส่วนสุวรรณมาลีก็เสนอเหมือนกันบอกว่ากองทัพหลักเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันเนี่ยมีความสามารถฉันสามารถออกรบได้นะคะเดี๋ยวเผาเรือกรุงลังกาให้ค่ะและแล้วในที่สุดนะคะกองทัพเรือของกรุงลังกาก็มาจริงๆค่ะแล้วก็เข้าแผนของนางวาลีนะคะทำให้กองทัพเรือของกรุงลังกาเนี่ยไม่ว่าจะมาเยอะแค่ไหนค่ะก็แตกพ่ายกระจุยกระจายโดนเผาเรืออุสเรนเนี่ยนะคะถึงขั้นตกน้ำไปเลยค่ะซึ่งความบังเอิญก็คือกองทัพที่ไปสู้กับอุสเรนแล้วเห็นอุสเรนเนี่ยเรือแตกตกน้ำเนี่ยนะคะคือกองทัพของพระอภัยมณีค่ะดังนั้นพระอภัยมณีก็เลยบอกว่าให้ช่วยอุสเรนขึ้นมาแล้วก็เอาเข้าไปอยู่ในวังดีๆนะคะเนื่องจากว่าก็ยังรู้สึกว่าอุสเรนเนี่ยมีบุญคุณอะไรต่างๆยังรู้สึกว่าเป็นน้องอยู่ค่ะแต่อีกกองทัพหนึ่งไม่ได้โชคดีอย่างนั้นนะคะก็คือพ่อของอุสเรนค่ะซึ่งเป็นกษัตริย์เมืองลังกาที่คราวนี้มาด้วยปรากฏว่าไปเจอกองทัพผสมของนางวาลีกับนางสุวรรณมาลีค่ะก็เลยโดนเผาเรือกระจุยกระจายแล้วพ่อของอุสเรนเนี่ยแก่มากๆแล้วค่ะดังนั้นต้องให้ทหารเนี่ยนะคะแบกพาหนีเลยค่ะแต่ในขณะที่หนีอยู่ก็ต้องบอกว่าซวยอ่ะเพราะว่าไปเจอนางวาลีนะคะนางวาลีเนี่ยเก่งทั้งบุญและบูนะคะก็เลยมีการเอาธนูยิงใส่พ่อของอุสเรนค่ะโดนไปเต็มๆ3ดอกด้วยกันนะคะแล้วก็ปักเข้าไปแบบเรียกได้ว่าสาหัสสากันค่ะแล้วนางวาลีก็กลับมาที่วังนะคะปรากฏว่ากลับมาปุ๊บได้ยินคนรายงานแล้วบอกว่าจับอุสเรนมาได้แต่พระอภัยมณีเนี่ยเอามาพยาบาลอะไรต่างๆแล้วก็กำลังจะปล่อยไปทั้งๆที่อุสเรนเนี่ยเกลียดพระอภัยมณีสุดขีดนะคะแต่พระอภัยมณีบอกว่าทำร้ายไม่ลงจะปล่อยแล้วแหละแต่ตอนนี้พระอภัยมณีนั่งอยู่กับอุสเรนค่ะนางวาลีรู้สึกว่าเห็นท่าไม่ดีละประเพณีตีงูหลังหักเนี่ยไม่ work นะคะเดี๋ยวจะกลับมาแว้งกัดทีหลังดังนั้นนางวาลีก็เลยปลอมตัวเป็นทหารค่ะแล้วก็วิ่งเข้าไปนะคะตอนที่พระอภัยมณีคุยกับอุสเรนอยู่ค่ะวิ่งเข้าไปถึงก็บอกว่ารายงานข่าวตอนนี้กองทัพเรือของกษัตริย์เมืองลังกาแตกแล้วองค์กษัตริย์เมืองลังกาเองโดนธนูยิงสาหัส3ดอกคาดว่าจะตายภายใน3วันแน่นอนนึกภาพอุสเรนเพิ่งรบแพ้ เสียศักดิ์ศรีจมน้ำมาโดนพระอภัยมณีช่วยขึ้นมาแค้นจะเป็นจะตายอยู่แล้วสะบักสะบอมนะคะได้ยินว่าพ่อตัวเองโดนยิงอาการสาหัสจะตายภายใน3วันโอ้โหแค้นค่ะจนในที่สุดกระอักเลือดตายคาที่ตรงนั้นเลยนะคะแต่ว่าอุสเรนไม่ได้ตายเปล่าค่ะอุสเรนตายปุ๊บกลายเป็นปีศาจนะคะไปไล่สิงคนแถวนั้นให้ไปวิ่งแบบทุบตีนางวาลีค่ะเพราะว่ารู้ว่านี่คือเป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงที่แบบตั้งใจจะมาพูดจาจนฉันแค้นตายนะคะก็เลยไล่ทุบตีนางวาลีค่ะและแล้วในที่สุดปีศาจอุสเรนก็หายไปนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนางวาลีเนี่ยโดนผีหลอกจนจับไข้หัวโกรนค่ะทุกคนดังนั้นภายในเวลาวันเดียวนางวาลีก็ตายตามอุสเรนไปอีกคนนะคะทำให้พระอภัยมณีกับสุวรรณมาลีเนี่ยเสียใจมากๆค่ะเพราะว่านี่คือคนที่แบบมีคุณูปการมากๆกับเมืองผลึกนะคะตัดภาพกลับไปที่กองทัพกรุงลังกานะคะเนื่องจากว่าพระอภัยมณีเนี่ยก็ love กับอุสเรนนะก็เลยส่งศพเนี่ยคืนไปแบบสมบูรณ์ค่ะดังนั้นฝั่งกองทัพกรุงลังกาเองได้รับศพอุสเรนไปนะคะบอกเลยว่ากษัตริย์กรุงลังกานี่เจ็บช้ำน้ำใจอะประมาณว่าโอ้ลูกชายลูกชายข้าทำไมถึงกลับมาเป็นศพตัวเองก็บาดเจ็บหนักนะคะเห็นลูกชายตายอีกสุดท้ายแก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บลูกชายก็ตายก็เลยขาดใจตายตามลูกชายไปคนหนึ่งทั้งๆที่ยังเดินทางกลับไปไม่ถึงเมืองเลยนะคะสุดท้ายค่ะข่าวทั้งหมดก็กลับไปถึงเมืองลังกาค่ะให้กับคนหนึ่งคนได้รู้นะคะนั่นก็คือนางละเวงวัลลาค่ะนางละเวงวัลลาเป็นน้องสาวอุสเรนนะคะอายุแค่16เท่านั้นเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีสวยมากๆและตอนแรกแบ๊วมากค่ะคือแบบฮะพ่อตายพี่ตายไม่เหลือใครปกครองเมืองแล้วจะให้ฉันปกครองเหรอฉันเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่16ฉันจะปกครองบ้านเมืองคนเดียวได้ยังไงนะคะตอนแรกนางละเวงเนี่ยนะคะตั้งใจจะฆ่าตัวตายตามพ่อตามพี่ค่ะแต่ว่าคนรอบข้างนี่ก็พยายามจะห้ามไว้นะคะบอกว่าจะตายได้ยังไงในเมื่อราชบัลลังก์เนี่ยจะว่างเว้นคนขึ้นไปนั่งไม่ได้นางละเวงก็บอกว่าก็ให้คนอื่นขึ้นไปนั่งสิฉันไม่เอานะคะแต่ทุกคนก็บอกว่าคนอื่นมันเป็นไพร่มันจะขึ้นไปปกครองได้ยังไงยังไงนางละเวงก็ต้องขึ้นปกครองนะคะที่สำคัญเนี่ยรู้ไหมว่าพ่อเนี่ยรักนางละเวงขนาดไหนจริงๆแล้วเมืองของเราเนี่ยนะมีสิ่งวิเศษคู่บ้านคู่เมืองชื่อว่าตราราหูเป็นตราวิเศษที่แบบถ้าอยู่กับใครเนี่ยจะป้องกันอันตราย108อย่างเลยซึ่งถ้ากษัตริย์เมืองลังกาเนี่ยพกไปตอนออกรบด้วยเนี่ยนะให้ตายก็ยิงธนูไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันจะแคล้วคลาดไปหมดนะคะแต่เนี่ยกษัตริย์เมืองลังกาเห็นว่าลูกสาวอยู่ที่เมืองคนเดียวก็เลยทิ้งตาราหูเอาไว้ให้เพราะว่ากลัวว่าจะมีอันตรายอะไรต่างๆไม่อยากแก้แค้นให้พ่อหรอพ่อที่รักลูกขนาดนี้นะคะสุดท้ายนางละเวงก็เลยจำเป็นจะต้องจัดงานศพให้พ่อจัดงานศพให้พี่แล้วก็ขึ้นปกครองกรุงลังกาเองค่ะพร้อมกับถือตราราหูนะคะแล้วก็มีคนรอบข้างเนี่ยยุแยงตะแคงรั่วตลอดเวลาค่ะบอกว่าเมืองผลึกฆ่าพ่อเมืองผลึกฆ่าพี่เมืองผลึกฆ่าพ่อเมืองผลึกฆ่าพี่นะคะดังนั้นนางละเวงเนี่ยเต็มไปด้วยความแค้นค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้จะแก้แค้นยังไงนะคะอย่างไรก็ตามวิวคิดว่าสัปดาห์นี้เรื่องราวของเรายาวพอสมควรแล้วก็อัดแน่นพอสมควรแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คราวหน้าดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะนางละเวงจะแก้แค้นยังไงเรื่องราวจะวุ่นวายกว่านี้ยังไงค่ะสำหรับตอนนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าอีเวนต์หลักของเรื่องพระอภัยมณีแล้วนะคะ หลายคนเข้าใจว่าอีเวนต์หลักของพระอภัยมณีคือช่วงแบบนางผีเสื้อสมุทรนางเงือกต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องราวหลักๆของเรื่องนี้มันคือศึกระหว่างเมืองผลึกกับเมืองลังกาต่างหากค่ะ เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ